สวัสด,ดีเจ้าป้าดาวจะพามาถอดเขี้ยวสาเนาะไปซื้อเกี้ยวสามาถอดทมละเจ้าเออป้าป้าเปิดกินกับเขาเนะไปเจ้าไปถอดกันนาะใส่เลย ก็ดาวอันน้ำมันบักอกช้าในมอเรียบร้อยแล้วเจ้าประมาณซ่อนช้าเนี่ย ทำเจ้าปีป้าหน้าอาบุกหลานไถ่สอบถึงเกี่ยวสามาทั้งนี่นะเจ้าไปซื้อแบบสำเร็จมาเนาะมันหง่ตัวเจ้ากว่าทำนะเจ้าทำแบบเป็นถึงทำเป็นกับบัดทำเจ้ามาเสียเวลามันหนังพันแป้งพันอย่างเอาเงินไปซื้อดีวกว่าเจ้างงาย เลือกเอายี่ห้อติ่มันมีอันพักเยอะๆเพราะเขาเคยกินว่าแต่หน้ายีห้อมันจะเหมือนกันเนาะยี่ห้อไหนแป้งบางๆเขาก็ซื้อยี่ห้อนั่นแหละ <c oughs> จังในพักเยอะๆเยอ่ะ <c oughs> มันอยู่กันสองคนหมอหูจะทํำมาถ้าทําก็ทําเยอะๆทําแค่เพียงบักี้สิน้นเสียเวลาเนาะนี่ไปซื้อมาเอามาถอดสำหรับป้าบนกินเจ้าสิบห้าสิ้นเนี่ยบนกินอิ่มพอดีแลยปนเอากรับเข้าเหมือนกันก่อกนเนาะ คนเปิันทำงานนักเจ้ากินได้ก <c oughs> ินข้าวเยอะเนื้อหมูเนื้อวัวเวลาปลาดาวย่างเนี <c oughs> ่ยเป็นขิงขี้ร้อไปยังกิ่นมดเลยยังกินเก่ง คนญี่ปุ่นพอจะกินเก่งเจ้ากะบ้านเฮากบเหมือนกับบ้านเฮาว่านะเนาะต้องถอดไฟอ,อ่อ,อนๆเจ้าเนี่ยกะเดียวมันจะไม่ที่นี่แปง้งมันกบ็บแบบซุกนี่นะพปรปลาดาวอันน้ำมันทานนิดเดี๋ยว มาใส่ก็ได้แต่เขาต้องถอดเป็นเกี้ยวอันนี้มันก็เกี้ยวนึงคล้ายๆเกี้ยวนึงอ่ะจ้าใส่มาตู้เย็นหว้อพอมันจันหละนี่แล้วกัมันติดกันเนาะต้องถอดซุกเป็นด้านๆไปเนี่ย โูกเจ้าแพ็กหนึ่งมันมีซิบอันเนาะสามสิบบาทนี่ประดาวถอดแพ็กขึงเนี่ยถ้าเขาบบกินเยอะเขาก็ซื้อมาเพียงแพ็กเดียวก็บปอนละสามสิบบาทคิดเป็นเงินไทย <c oughs> มันก็อิ่มละอิ่มเลยมืนๆน,น,น,นานๆกินข้างหนึ่งเนาะแต่นี่ป้าดาวบะกินเนี่ยคือป้าป้าผนเนาะป้านนปดาวผมกินไปก่อนหน้าหลายวันละกินเยอะกะอ็อ้วนค่ะมันเป็นแป้งเนาะนี่แบบชนิดแป้งบางขนาดเนี่ย แป้งบางนี่กะต้องอบต้องถอดเธอมันแป้งเนี่ยซุกๆกันเจ้าเนี่ยแป้งขาวๆข,ข,ของเนี่ยถอดไทยแรงมาได้ก็เดี๋ยวมันจะไหมไหมแล้วที่นี่แป้งมันกบเปซุปกาดาจะถอดแบบพื้นๆแบบแบบปีดฝาหม้อเจ้า ถอดเสร้จเรียบร้อยแล้วเจ้าถอดเกี่ยวส่าเนาะเสริมมาทํากันดูเจ้าพักปลาดาวเอามาใส่เพื่อเห็นแค่นี่แหละเอามาใส่ยเยอะมันก็เกะก,กะเนาะอยู่ในกระนังมันเจ้าพักกาดแกว้วปลาดาวขอจบคลิปแค่นี่กอนนะเจ้าปักกันคลิปใหม่หน้เนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิง่งติดตามเพื่อปลาดาวเทรนเนอร์จำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ เออลืมน้ำจิมน้ำจิ้มอยู่นี่เจ้าซองนี่อยู่ในซองอยู่เนาะ <c oughs>